แบ่งกัน20
เอางี้ไอ้เหี้ยอันนี้เสนอ ใครไม่มาเดี๋ยวสร้างมึงมีไลน์ของ JK แล้วใช่ไหมล่ะก็ใครไม่มาให้แม่งถ่ายตูดลงมาลงเลย ไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันไม่มาเกิน3 วันสามารถโพสต์ลงในกลุ่ม JK ได้
เดี๋ยวลง
เช็คคนดิเช็คคนหน่อยดิ เดี๋ยวดิใครที่ไปเล่นบ้างเช็คคนหน่อยเช็คคนหน่อย เชียโคตรติ่มเลยอ่ะเหลือกันจ่อมเดียวไอ้สัตว์ เช็คคนดิ ตรงไว้เป็นตัวอย่าเอากูไปเลยเฮียอย่าเอาผมไปเลยครับ
ปกติเราไม่ค่อยเจอใคร วันนี้มีเลลิเปอร์มาเพิ่มแก๊ง ปกติไม่ค่อยได้เจอแก๊งไหนครับคุณลุงแต่ก็ BBC กับเราเนี่ย
ฮัลโหลแกว่าไง โอเค
ไปกันเลยครับไปกันเลยเล่นกันสนุกสนุกไปกันเถอะผมอยู่ตรงนี้แหละ
ยืนแบ่งกลุ่ม5เลยครับขอนับคน
อันนี้ที่ไปเล่นใช่ปะ
ใช่ครับมีชิโร่คนหนึ่งที่แยกไปขายของที่เลเบลนะครับลุงเมื่อกี้แต่ชิโร่มาเล่นครับชิโร่มาเล่นแต่ไปขายของ
แก๊ปครบแล้วแก๊ปกลุ่ม5แก๊ป
ไม่มีใครลามึงเลยไงวันเนี้ย
วันนี้มีที่แจ้งมานะครับมีแค่ทากะครับที่ลาเสาร์อาทิตย์ ก็ ลุงทอมที่ติดงาน งานขาวดำครับงานขาวดำ
ลุงทอมก็มาอยู่
ลุงทอมมาปะเมื่อกี้
นู่นมา
ใช่ไหมโอเค นึกว่าโชคใส่หน้ากากเหมือนกัน
ผมถอดนะ
ไม่ใช่มาถึงก่อนที่อยู่ในธนาคารไง
กลุ่ม5มาแล้ว
ประมาณนี้ครับที่แจ้งลามีแค่นี้เลยครับลุง มีแค่2คนครับที่แจ้งลา
กลุ่ม5
ดี
ใช่ใช่ครับลุง แต่ มันอาจจะใกล้สิ้นเดือนแล้วหรือเปล่าครับบางคนเฉยๆ ตรงนั้นก็จะมีไลออนกับพี่ยูเป็ดที่โดนแบน ครับอะไรก็แล้วก็พี่ชลีฟด้วยที่ลาก่อนหน้านี้ครับพี่ชลีฟลาด้วย เมื่อหัวค่ำ
เหมือนชลีฟไม่สบายใช่ไหม
ใช่พี่ชลีฟไม่สบายเพิ่งมาลาเมื่อหัวค่ำ
ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งมาป่ะไอ้หัวฟ้าเนี่ย
ครับ
ไอ้เก่งเมื่อกี้มึงไปปล้นธนาคารด้วยกันไหม
ไปดิชุบไป4อ่ะ
ยืนจับกลุ่มห้าไว้
ใครไม่มาอีก
มีแค่นี้เอาที่หลักๆที่แจ้งมี4คน
แล้วไอ้เหี้ยหัวฟ้าอีกคนนึงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยใส่เสื้อกั๊กน่ะ
ไอ้เบส
มาไหม
ครับเบสวันกับไอ้เก่งกา
เบสมาครับเบสมา
สองคนมา
สองคน
ใช่ไหม
อยู่
โอเค
แล้วพี่จิ๋วหายไปไหนเมื่อกี้พี่จิ๋วก็อยู่ไหมอ่ะ
พี่จิ๋วน่าไม่แน่ใจนะพี่จิ๋วอยู่นั่นไง
ขาดกี่คนวะขาดใครวะไปพูดมาดิ
ขอไล่ชื่อสักครู่นะครับ ดาวินอยู่หรือเปล่าดาวินอยู่ใช่ไหม
ดาวินอยู่ผมโชคอ่ะ
น้องเนิร์กอยู่ใช่ไหมครับเนิร์ก
อยู่
ไอ้เหี้ยว่าอะไรเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้สักทีหนึ่งวะไอ้สัตว์เอ้ยกูชักเซ็งแล้วว่ะไอ้เหี้ยทุกคนมาช่วยกันเสนอดิมาดิมึงมารวมกลุ่มกันดิมานี่ดิไอ้เหี้ยมันรวมกันมันถ้ามันมีหลายหัวมันน่าจะดีกว่ามึงช่วยกันออกความคิดคนละเสียงดิทำยังไงดีวะไอ้เหี้ยเธอ
ครับลุง
สัตว์ มันยากมันเย็นยังวะไอ้เหี้ย เราแก้มา3 ปีแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
ผมว่าบางทีมันอยู่นะครับแต่บางทีมันแบบมันมักจะมาช้านะครับลุง
เก็บเสร็จแล้วกำลัง
ไม่แต่หมายถึงกิจกรรมแบบเนี้ยมันควรมาเว้ยหมายถึงเนี่ยเราควรสิ่งที่เราควรจะได้กันเว้ย
ไอ้ที่ แล้วใครไม่บ้างอ่ะพี่เป๊ปพี่ลองเช็คคนดิพี่อ่ะพี่ลองพูดชื่อดิใครไม่มา
ไอเวทมานี่ดิมาช่วยกันคิดดิเวทมานี่ดิ
คนก่อนนะถ้าเห็นว่าใคร
มึงมาช่วยกันดิ
เช็คคร่าวๆนะถ้าไม่เห็นว่าถ้าเห็นว่าใครมาบอกพี่นะ
โอ้มันเป็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วตั้งแต่ธนาคารแรกเราอ่ะ20 คนเอง
บอกพี่เป๊ปดิบอกพี่เป๊ปดิ
อาตี๋เซิร์กไม่อยู่พี่ยูเป็ดไม่อยู่พี่ชาลีฟไม่พี่ชาลีฟไม่อยู่พี่บังไม่อยู่ ไลออนโดนแบนเหมือนกัน เมลอนน้องมีปัญหาอยู่แล้วที่บอกมาก่อนอันนี้ น้องไนท์มีใครเห็นไหม
ไนท์เห็นโพสทวิตรับ
ไนท์เห็นโพสทวิตอยู่ใช่
รับของอย่างเดียวเลย
ไอ้ไทย
พี่ไทยไม่เห็นพี่วันนี้พี่ไทยไม่เห็น
มาดีเมื่อกี้ไม่อยู่ไหมมาดี
มาดีก่อนหน้านี้เห็นแต่ไม่รู้ไปนี่หรือเปล่า
ก็ไอ้บ๊อบ ก็ผักชีอยู่ป่ะเมื่อกี้เพื่อน
ผักอยู่
ผักอยู่นี่ผัก
แล้วก็จุกู้
เขาทักมาหาผมอยู่พี่เขาทักมาหาผมอยู่
แต่เมื่อกี้อยู่ไหม
เขาทักมาถามว่ามึงขับรถอะไรเขาถามครับ
ถามแค่นั้น
เขาถามแค่นั้นแล้วผมก็ไม่รู้เขาไปไหนครับลุง
ครั้งหนึ่งก็จะเป็นถ้า confirm มันก็จะเป็นเซิร์กอาตี ยูเป็ด บังซุป พี่ชาลีฟไลออนทากะ เมลอน ไนท์ไทยแล้วก็ มาดี บ๊อบ แล้วก็จุกู้ครับ
ช่วยกันคิดดิว่าเราจะแก้เราจะแก้ปัญหาอันนี้กันยังไง
เมื่อกี้อยู่ใช่ไหมไนท์อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
มึงไม่เซ็งกันหรอวะไอ้เหี้ยเวลาเพื่อนมาน้อยๆแล้วแพ้กันเนี่ยไอ้เหี้ย
เซ็งครับลุงเซ็งครับ
ไอ้เหี้ยเราจะทำไงดีวะไอ้สัตว์ไอ้เวทมาดิมาเสนอดิ
ผมว่าเรื่องนี้แม่งอยู่ที่ความรับผิดชอบของตัวบุคคลแล้วครับ
จริงเห็นด้วย เห็นด้วยอย่างแรง แล้วลองคิดสภาพตอนกูไม่มาเดี๋ยวมันจะเหลือแค่ไหนอันนี้ขนาดกูมานะเว้ย
ตัดครึ่งครับลุงตัดครึ่งไปเลยฮะ ตอนลุงไม่มา
เพราะขนาดรอบแรกที่ผมนับเล่นๆมีแค่26 27 คนเองครับ อีก10 กว่าคนไม่มีเลย
นี่ก็มีประมาณนั้นเลยนะ27
2ก็ไม่ต่างเลย พอเสร็จปุ๊บเราแบ่งคนไปเล่นไม่ได้เลยครับ พอคำ BBC อ่ะพอเข้ามาเต็มปุ๊บเขาแบ่งคนไปเล่นได้
ขนาดเราไม่แบ่งเนี่ยเรายังโดนเลย
ก็แบ่งกัน20
เอางี้ไอ้เหี้ยอันนี้เสนอ ใครไม่มาเดี๋ยวสร้างมึงมีไลน์ของ JK แล้วใช่ไหมล่ะก็ใครไม่มาให้แม่งถ่ายตูดลงมาลงเลย ไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันไม่มาเกิน3 วันสามารถโพสต์ลงในกลุ่ม JK ได้
โพสต์ลงในกลุ่ม Facebook เหรอฮะ
เออลงในกลุ่ม Facebook เลยถ้าอย่างนั้นน่ะ
เต็มด้วยดิ
อันนี้เอาจริงเลยนะไอ้เหี้ยไอ้ตรงไอ้ตีเนี่ยต้องถ่ายให้หมดเลย
อันนี้ยกเว้นคนลาไหมครับ หรือว่าโดนหมด
คนลาได้สำคัญอ่ะสำคัญอ่ะได้ไอ้เหี้ยละไอ้ลุงทอมมันเนี้ยเข้าใจแล้วใครนะลา2 วันนะ
ทากะเสาร์อาทิตย์ครับ
ไปไหน
อันไม่ทราบครับผมไม่ได้ถามเหตุผลอยู่แล้ว
มึงลองถามมันดิไปไหน
แต่ยังอยู่
ไอ้เหี้ยกะเนี่ยไอ้เหี้ยกะเนี่ย
ถามโชคดีกว่าอันนี้ผมไม่รู้
มันผมจะรู้ได้ไงอ่ะพี่
แกอยู่ด้วยกัน
ผมอยู่บ้านเดียวกับมันอ่ะ
พี่เห็นแกไปด้วยกันบ่อยแต่พี่ไม่รู้ครับมันแจ้งผมลามาแค่เสาร์อาทิตย์มันไม่อยู่ครับส่วนไปไหนนี่ผมไม่ได้ถาม
ไอ้พวกเนี้ยควรมาไว้เนี่ยพวกกิจกรรมพวกเนี้ยแล้วก็วันที่5ต้องครบนะเว้ยเราขาดคนอีกคนนึงแทนไอรอน ตอนนี้ใครมีพวงมีเพื่อนไหมที่แบบว่าแจ๋วๆหน่อยไอ้เธอไอ้เวทมีปะ
มีจูวอนครับ
ไม่เอาอ่ะ มีใครอีก
เคยเห็นคนที่อยู่โอโมชื่อสกอตตี้มีปืนบวก5กับสวิตเบสแล้วก็ไม้โพแต่
เจ๋งไหมเจ๋งไหมปากอะเจ๋งไหม
เรียกมาไหมครับลุง
ถ้าเรื่องปากสกอตตี้ผมรู้จักอยู่เขาไม่ค่อยเจ๋งครับ
โอเค
ทรงเป็นผู้ใหญ่มากกว่าแต่เรื่องอุปกรณ์ของอะไรเงี้ยน่าจะครบมือครับ
ไม่เอาต้องเจ๋ง
เจ๋ง
ถ้าปากแจ๋วๆเลยไม่
ปากแจ๋ววะมีใครปะวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปหาเองไปแยกย้าย ช่วยกันคิดดิไอ้เหี้ยว่าทำไงให้คนครบเนี่ยพวกมึงคุยกันก็ได้แล้วสรุปมาให้กูแล้วกัน วันนี้ผมไปหาคนเข้าแก๊งดีกว่า อยากได้ปากแจ๋วฝีมือดีต้องมีบ้างแหละไอ้เหี้ยแต่ว่าส่วนมากก็มีแก๊งไปหมดแล้วนะ ส่วนมากไม่มีอาวุธ ส่วนใหญ่ ตีกันที่ไหนวะเนี่ย อุ้มกันเหรอ โอ้ยเชี่ย พังปะเนี่ย พังทีละทีสองทีเลย ลงไปไม่ไป ไม่ไปแล้ว ถามกันเยอะจังมันมีอะไรเนี่ย ไม่ไปผมอยู่อย่างนี้เหอะ ตอบสุดท้ายแล้วนะครับให้ผมอยู่แบบนี้เหอะจริงๆให้ผมอยู่แบบนี้เถอะ ไปก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่อยากไป เข้าใจไหม คนอื่นไปตีกันได้เอางี้ดีกว่าผมมันไม่อยากไป เข้าใจไหมเนี่ย เออ